สีล้พพตปรามาส คำนี้เป็นภาษาศาสนาพุทธ สีล้พพตปรามาส แต่ภาษานั้นแปลงมาเป็นไทยแล้ว ศีละก็คือศีล ลัพพตะก็คือวัตร ปรามาสก็แปลว่าลูบคลำ ลูบคลำศีลและวัตร คือไม่ได้ปฏิบัติจริง หรือปฏิบัติแต่ไม่ถูกต้อง ไม่รู้จักศีล ไม่รู้จักวัตรของตน นี่เป็นได้ทั้งพระสงฆ์ทั้งคฤหัสถ์ญาติโยม เพราะว่าไม่รู้เนี่ย ไม่รู้จักศัพท์ ไม่รู้จักภาษา ไม่รู้การศึกษา ไม่พยายามทำความเข้าใจ ก็เลยว่ามั่วกันไป มั่วไปมั่วมาก็ไม่รู้อะไร สีล้พพตปรามาสแปลว่าไม่รู้อะไร ที่จริงแล้วแปลว่า การลูบคลำศีลและวัตร เรื่องศีลและวัตรนี้ก็บางทีท่านก็อธิบายไปถึงว่าศีลวัตรนอกพระพุทธศาสนา ซึ่งอันที่จริงแล้วแม้แต่ศีลวัตรในพระพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าปฏิบัติเพียงลูบคลำ เพียงแต่ว่ารับศีลไม่ได้ปฏิบัติศีลให้มันจริงจัง รับวัตรมาวัตระนะ แต่ไม่ปฏิบัติให้มันจริงจัง ศีลวัตรนี่มีมากนะ ศีลอย่างหนัก ศีลอย่างกลาง ศีลอย่างเบา หรือพูดถึงโทษนะ ล่วงละเมิดศีลแล้วมีโทษอย่างหนัก ล่วงละเมิดศีลแล้วมีโทษอย่างกลาง ล่วงละเมิดศีลแล้วมีโทษอย่างเบา คืออย่างกลางอย่างเบาเนี่ยยังพอให้เหลือความเป็นพระอยู่ ถ้าล่วงขั้นหนักนะ ก็ไม่เหลือความเป็นพระอยู่แล้วนะ ยิ่งไปถึงนั้นแล้วก็วัตรก็ไม่ดี คำว่าวัตรคือกิริยามารยาทที่ประพฤติเรียบร้อย เช่น บิณฑบาตเรียบร้อย ห่มจีวรเรียบร้อย นุ่งสบงเรียบร้อย หรือวัตรที่ต้องทำ สวดมนต์ทำวัตรเช้า ทำวัตรเย็น หรือวัตรในการปฏิบัติอุปัชฌาย์อาจารย์ วัตรในการ ประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ที่ถูกต้องดีงาม มันก็มีเยอะนะ วัตรมากกว่าศีล เพราะนั้นขอให้เข้าใจว่า ถ้าเรารู้จักศีลเรารู้จักวัตรดี ก็ทำให้เราเปลื้องความลูบคลำศีลและวัตรเสียได้ ในปฏิบัติให้ถูกต้องดีงาม ฝากเป็นข้อคิดนะ